วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้ เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
อันนี้เป็นปลัดขิกนะ
ครับ
เป็นปลัดขิก ลงรักลงชาติปิดทอง ที่ตานี่ฝังของอาถรรพ์
อืมของอาถรรพ์
เป็นอะไรเดี๋ยวฟัง ตาที่ฝังเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้โปรดิวเซอร์ขึ้นรูปให้ดู ของที่ฝังทำเป็นตาประหลัดเนี่ยคือแก้วโป่งคามบ่อโป่งหลวง
โหที่บอกอาจารย์บอกหายากๆเม็ดเป็นล้านเลยนะ
หายากแล้วเราเคยออกในรายการแล้วที่ว่าเป็นอิน
ใช่
ของบ่อโป่งหลวง
ขาย หมดตัวแรกเลย
ปัจจุบันนี้กลายเป็นตำนานไปแล้ว
สีขาวนี่หมดเป็นตัวแรกเลยหมดหายากหมดเลย
<laughs> อันนี้เป็นตำนานไปแล้วอันนี้ยิ่งกว่าสีขาว
นั่นยิ่งกว่าอีกอาจารย์
อันนี้ยิ่งกว่าสีขาวเขาเรียกแก้วหมอกมุกเมืองยิ่งกว่าสีขาว
ยิ่งกว่าสีขาวอีกเหรอ
วันณะเนื้อวันณะพุทธคุณวันณะกษัตริย์อะไรพวกนี้อันนี้ยิ่งกว่า
โอ้โห
แก้วหมอกมุกเมืองนี่เป็นซุปเปอร์ของแก้วของบ่อโป่งหลวง
อือหือ
ยิ่งกว่าแก้วทุกสี
ยิ่งกว่าอีก
และเขาเชื่อว่าใครที่ครอบครองแก้วบ่อโป่งหลวงหมอกมุกเมืองเนี่ย ก็จะเป็นคนที่อยู่เหนือกว่าคนทุกคน
เฉพาะ
การที่เราทำมาเป็นประหลัด แล้วก็ใส่เป็นลูกตาคือให้มองเห็นมีหูมีอาการครบ32
อาจารย์นี่เขาเรียกประหลัดอะไรเผื่อสมาชิกโทร
เทพประหลัด
เรียกเทพประหลัด
เทพประหลัดคือสรรพสิ่งในโลกเกิดไม่ได้ถ้าขาดอันนี้อย่ามองเป็นทะลึ่งนะ
อืม
แต่เราเกิดมาได้ถ้าไม่มีอันนี้เราก็ไม่ได้เกิด
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกนับเป็นตัวเกิด คนที่ทำอะไรแล้วทำการค้าไม่ขึ้น
อืม ครับ
ทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรแล้ว ไม่ถึงที่สุดของชีวิต
ครับ
เพราะว่าเกิดมาจากเรายังขาดตัวเกิด
อืม
เป็นผู้หญิงพกได้ไหมดีเป็นผู้ชายพกได้ไหมก็ยิ่งดี
ดี อืม
ไม่ว่าหญิงว่าชายพกได้หมด
อาจริงเขาเรียกปลัดขิกเนี่ยหรือเทพประหลัดเนี่ยส่วนมากมันจะเกี่ยวเทพประหลัดเนี่ยส่วนมากจะเกี่ยวเรื่องเสน่ห์อาจารย์หรือจริงแล้วอ่ะ
เทพประหลัด ก็เป็นเมตตามหานิยมคนเห็นแล้วหัวเราะไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เทพประหลัดเรานี่นะ
อืม
ใครที่มีห้างร้าน เป็นที่ดินเปล่าหรือทำไปเสร็จแล้วก็แล้วแต่ แล้วทำการค้าไม่ขึ้น เจาะกลางพื้นแล้วฝังเลย
เอานี่ฝัง
ใช่ฝังเลย
ฝังตรงไหน
ร้านมันตระสยามฝังสี่มุมเลย
ต้องฝังตรงมุมใช่ไหมอาจารย์
ฝังสี่มุมร้านเลยที่ร้านมันตระสยาม
สี่มุมร้าน
ใช่แล้วก็ตรงกลางนี่เป็นตัวใหญ่ฝังด้วยแล้วก็ยังเป็นตัวแท่นบูชาตั้งบูชาด้วย
อ๋อตัวใหญ่ตัวอย่างนี้เลยโอ้โห
ที่มีฐานที่ในตู้อ่ะ
โอ้โห
ก็ไม้เดียวกันทำเหมือนกัน
อันนี้ทำมาจากไม้อะไรอาจารย์
อันนี้เป็นไม้ขนุน
ไม้ขนุน
ไม้ขนุน
ลงรักปิดทอง
ใช่ไม้ขนุนฟ้าผ่าแล้วก็ไม้มะยมฟ้าผ่า มีสองไม้
อืม
ไม้มะยมกับไม้ขนุน
อ้าวแล้วเราจะรู้ไหมอาจารย์ว่าไม้อะไร
เรา มันเป็นสองไม้ในตัวเดียวกันก็มีอุดตูด
อ๋อมีอุตูดอืมอืม
มีอุดตูดตัวเนี่ยเป็นไม้มะยม ก้นเป็นไม้ขนุนหนุนเนี่ยหนุน
อื
เขย่าดัง
ม มีกิ่ง
<laughs> เขย่าดังบางตัวเขย่าไม่ดังไม่ได้ไปสนใจแต่ข้างในใส่ทุกตัว
อ๋อ ใส่ทุกตัว
แล้วก็มีโค้ดเรียบร้อย
มีโค้ดด้วย
แล้วก็ เวลาพกควรจะไปเลี่ยมให้เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวทองมันหาย
อืมอืมอืม
ให้มันอยู่ในสภาพสวยงามวันหน้าราคาแพง
วิธีใช้
แพงถึงแพงมาก
ราคา
เพราะว่าแก้วโป่งคามเนี่ย เม็ดเล็กๆขนาดเนี้ย ถ้าเราไปซื้อต้องมีโดนประมาณ 3,000 และอันนี้มี2เม็ดก็เท่ากับ 6,000 เฉพาะแก้ว
โอ้โห 6,000 ค่าตัว ก็ได้แล้วเนี่ย
เฉพาะแก้วนะเฉพาะที่ทำมาตาเนี่ย
อืม อืม
ต้นทุนก็จะมี 6,000 ละ
นี่2,500เอง
อันนี้ 2,500 ได้ทั้งอย่างนี้เลย
อือหือ
ค่าลงรักปิดทองที่ต้องมี500ละ
มีคาถาไหมอาจารย์
มี
มีคาถา
คาถากำกับเรียบร้อยนะเดี๋ยวถ้าป่าต้องจดอันนี้มีคาถา
เออ ครับ
มีคาถาเทพปลัด
อืม
นะอันนี้คาถาเทพปลัดมี ก็มีจำนวนแค่50
50อาจารย์แล้วใครเป็นคนปลุกเสก
อาจารย์กฤษดาวัดปงสนุกเสกคนแรก
โอ้โห ครับ
แล้วเรากลับมาเสกอีกที
อือหือ
ก็คือเสกกับเราแค่สองคนเนี่ย
อือหือ
อาจารย์กฤษดาคือตู้โน้ตเสกก่อน
ตัวโน้ตครับ
แล้วก็เราเสก
อือหือ
เสกกันสองคนเนี่ยไม่ได้ให้คนอื่นเสก
พอละ
โอ้เหลือพอละ
เหลือพอ
ประสบการณ์สุดยอดเราฝังไว้ที่สี่มุมร้านเลย เพื่อเกิดไง
เกิด
ให้ทุกอย่างมันก่อเกิดขึ้นมา
อืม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 
แต่ไม่ต้องถึงขนาดฝังสี่มุมเหมือนเราหรอกเอาแค่ตัวหนึ่งไปฝังไว้ก็สุดยอดแล้วหรือพกติดตัวก็สุดยอดแล้ว
อาจารย์นี้ พกกับฝังไหนดีกว่ากันอาจารย์
ถ้าฝังมันเสริมสถานที่ถ้าพกมันเสริมตัวเรา
อ๋อแล้วแต่เลย
มาแล้วแต่
แต่มี50 ตัว
ถ้าเราทำธุรกิจใหญ่ๆอย่างเมื่อกี้ตอนต้นชั่วโมงที่สุจินบอกว่าโรงงานจะเจ๊งอ่ะเอาเนี่ยไปฝังเลยให้มันเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ก็ได้เหมือนกัน
งั้นพี่สุจินต้องลงทุน5ตัวนะ ฝังสี่มุมตรงกลางตัวใหญ่
ถ้าโรงงานใหญ่ๆต้องฝัง5ตัวนะ
แล้วตรงกลางตัวใหญ่
แล้วก็ไม่ใช่ของมันเองด้วยของคนอื่นนะโรงงาน
ใช่ พี่สุจินลงทุนให้พี่สุจินใจดี
ก็ทุกที่ส่วนถ้าใครบอกผมฝังไม่ได้แค่มีติดตัวมันก็ทำอะไรก็ชนะแล้วเกิด
อืม
เป็นขึ้นมา
อาจารย์แล้วตอนเลี่ยมเนี่ยต้อง
เอาที่ชอบจะห้อยยังไงก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ได้แล้วแต่เราชอบ
ควง แล้วแต่อ๋อ
แล้วแต่เราชอบไม่มีผลในเรื่องห้อย
อืมอืม
แต่จำนวนมีแค่
50
อันนี้ต้องบอกให้เข้าใจไว้ก่อนนะถ้าหมดแล้วก็คือหมดไม่มีเพิ่ม
ไม่มีเหมือนยา
แล้วก็ใครอย่าพิเรนไปงัดลูกตาเอาไปทำเป็นจี้นู่นนี่นั่นนะเพราะว่าเวลาเสกเนี่ยมันเสกครบอาการ3-2
อ่า อ่าอ่า อ๋อ
เวลาเราไปทำลายเนี่ยมันเท่ากับว่าเราไปทำลายเขานะ มันอาจจะโดนอาถรรพ์ของวัตถุมงคลได้
กลับมาด้วยอาจารย์
ก็ถ้าอย่างเราตั้งใจจะไปงัดลูกกระตาไปขาย
แต่นั้นมันหลุดไปเองไม่เป็นอ๋อแต่อาจารย์ให้เลี่ยมเนี่ยเลี่ยมไม่มีหลุดอยู่แล้วนี่
ใช่ไม่หลุดถ้าเราตั้งใจจะงัดเอาลูกกระตาไปทำนู่นนี่นั่นคนพิเรนน่ะ
อืม ก็อาจารย์บอกว่าก็อาจารย์บอกแก้วมันแพง
อันตรายอันตรายก็เราแนะนำว่าพกอย่างนี้แหละ
อืม อืม
ส่วนบางตัวเนี่ยมันจะมีที่เขาปิดทองทับลูกตาไปเลยไม่เห็นก็ ข้างในก็เป็นแก้วถ้าไม่เชื่อก็ขูดดูได้แต่อย่าไปงัดออกมานะ
ลองขูดบางๆค่อย
ลองขูดให้เห็นว่าเป็นแก้วจริงไหมอะไรไหมแต่จริงมันเป็นแก้วทุกตัวไม่ต้องกลัว
ๆครับ
เพราะฉะนั้นนี่ใครได้ไปอันดับแรกควรรักษา เอาไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ
เพราะอันนี้เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในหนังสือนิตยสารมันตระสยามลำดับต้นๆลำดับต้นๆในนิตยสารมันตระสยามรองจากตะกรุดหนังเสือพ่อท่านเขียวเลย
โหรับต้น โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
เหตุผล มันไม่เคยมีใครทำตัวเกิดเทพปลัดด้วยไม้อันนี้อุดด้วยอันนี้แล้วก็ใส่ตาด้วยโป่งคาม
ของครบเหรออาจารย์
ถูกนี่คือถูกต้องตามตำราที่สุดมีอาการ32มีขามีปากมีจมูกมีตามีหู
อืม เออ
มีอวัยวะไม่เคยมีใครทำแบบนี้
เออ ไอตัวนี้คือตัวครบ
ถึงบอกนี่คือที่ถูกต้องของเทพปลัดที่สุดแล้ว
อืม
และทำมาจากไม้ที่พีมาตามตำราทุกขั้นตอนตุ๊แก ให้ความสำคัญกับปลัดชุดนี้มาก
อืม
และอยากจะบอกเสกนานโคตรเฉพาะตุ๊แล้วมาอยู่ที่เรานี่ก็นานแล้วนะเราเสกจนนานแล้วเนี่ยจนให้เช่ากันเนี่ย
เสร็จนั่น อืม ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยให้สมาชิกในรายกลุ่มไปทดลองใช้แล้ว
ใช่
มีประสบการณ์เป็นที่ต้องการของคนหลายคนมาก
ถูกต้อง
ก็เลยกลายเป็นว่ามีหลายๆเสียงบอกอาจารย์ช่วยเอาออกมาให้เช่าบูชาหน่อย
ครับ
ก็มี50ตัว
อ่ะ ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ